ละพินเลยนะ ละพิน
ธนไพศาลรัตยา
ธนไวยสารรัตยางกูลมีปัญหาติดขัดการงานการเงินเหมือนกันใช่ไหมคะ
นิดหน่อย
อ่ามีติดการเงินนิดหน่อย
การเงินสุขภาพมีไหม
มีปวดขานิดหน่อย
มีปวดขานิดหน่อยแต่ว่า
สุขภาพปวดขาการเงินนิดหน่อย
อ่าลูกในไส้สอง
มีเด็ก มีเด็กสองอ่า
ค่ะกุมารไม่มี ค่ะ
มีกุมารหรือเปล่า
ไม่มีมีแค่นี้ค่ะ
อ่า แค่เด็กของตนเองสองคน ทำให้ปวดขาติดขัดการเงินนิดหน่อย ท่านเทวดาว่าอย่างไร
ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย เอ่ยออกมา มีเด็กหนาก็ติดขัดอยู่แล้วนั่นแล และเขาเล่าคิดยังไงกันเอ๋ย จะเฉลยหรือว่าเก็บไว้แล
อยากจะเคลียร์เปล่าคดีนี้อ่าจบเคลียร์ไปเลยส่งไปเลย
หญิงหรือชายกันเล่าท่านเอ๋ย
รู้ไหมคะ
พอรู้ไหม
ไม่รู้
ยังเด็กน้อยมาก มามาเลย
ดีเร็วนี่นะหลวงตานะ
เออเราต้องบริหารเวลาเราจะต้องจัดการให้เรียบร้อย
ก็ยืนรอตั้งนาน ก็กำลังไปเดินเที่ยวชมอยู่หลวงตาก็เรียกก็เลยรีบมานะคะ
เหรอ ดีมากดีมากรักษาเวลา
ชื่อนันทิดาค่ะ
นันทิดาผู้
นันทิดา
ค่ะ
หญิงค่ะนันทิ
นัน
กับอีกคน
ดา
ทิดา
หนึ่ง
อีกคนก็ผู้หญิงค่ะ
หญิงหญิงอ่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไร
นันทิดากับกุสุมานะคะ
กุ
กุสุมาค่ะ
กุสุมา อ่าต่อไปเป็นรายการอาหารให้เวลาเริ่ม
หลวงตาจ๋าเดี๋ยวคิดก่อนได้ไหมอ่ะยังไม่ได้ตั้งใจคิดเลยอ่ะ
เอา
เอาอะไรดีคะ
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
อ้าว
กินไก่ เค เอฟ ซี กินสปาเกตตี้กินโค้กเป๊ปซี่กินเยลโล่กินเซอร์เดอรี่กิน ปลาต้มโกกินหนูจะทันไหมเนี่ย
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
เออ
แกงไก่ต้มยำ ปลาเผาเลยจบได้เลย
จบ อ่าขนม
อย่างน้อยก็ได้ปลาเผาแหละ
อ่าเขาจดไว้หมดแล้วขนม
ขนมกินค่ะกินขนมเค้กค่ะหลวงตาหนูชอบขนมเค้กมากเลย
ว่าไป อ้าวเค้กอย่างเดียว
ขนมเค้กกินกับชาเขียวอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ ชาเขียวจ้ะ
เค้กได้หมดเลยหน้าสตรอเบอรี่หน้าส้มหน้าเยลลี่ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าจบ
แถมแซนด์วิชด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
น้ำ
น้ำค่ะน้ำก็สั่งไปแล้ว
ชาเขียว
โค้กเป๊ปซี่ไง
อ่าจบ
อ่าโค้กเป๊ปซี่ชาเขียวค่ะ
อ่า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  ละเรื่องอาหารการกินจบแล้ว เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้า
เสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าเอาค่ะหลวงตา
ว่าไป
เอาเสื้อยืดใส่สบายสบายค่ะชุดนอนก็ได้หลวงตา
ค่ะ
เอา
ค่ะ
พูดไป
ให้หลายชุดเหรอคะ
ไม่
สองคน
อ้าวก็ชุดนอนก็ได้ไงก็ชุดใส่สบายสบายอยู่บ้าน
เอา
กางเกงขา
น่ะ
อ่า
สั้น
อย่างนี้แล้วกันสองคนก็ไปซื้อเหมือนกันนะเปล่า
รองเท้า ได้ค่ะชุดนอนสีชมพูกับสีฟ้าก็ได้ขายาวค่ะ
อ่าโอเคค่ะชุด
อ่าตามนี้
ถ้าเป็นลายคิตตี้หรือว่าลายหมีภูก็ได้ค่ะ
นอนชมพูฟ้าค่ะ
คิตตี้ของปลอมก็ได้ตามนี้
มีของปลอมเหรอคะ
รองเท้าค่ะ
ของแท้มันแพง
รองเท้าหัวโตๆที่มีตุ๊กตาเดินในบ้านน่ะ
อ๋อโอเค รองเท้าแตะหัวโตที่มันเป็นตุ๊กตาอ๋อ
อ่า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 พอรู้เปล่า
รองเท้านอน
ใช่รองเท้านอ
รองเท้ ท้านอน
อ่าอ่าอ่า
แต่เดินใน
ชุดนอน
ไม่
บ้าน
ออกไปนอกบ้านได้
นึกออกนะ
นิดหน่อย
รองเท้านอน
อาที่คาดผมด้วยนะคะหลวงตาที่มีไฟแวบๆแวบๆมันใกล้ปีใหม่แล้วอะค่ะ
สวัสดีครับผม เออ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 
ที่คาดผมมีไฟนะค่ะ
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะหลวงตา
ว่าไป
ไปเต่าสามตัวกบสามตัวจบค่ะ
จบอ่
เต่าสาม
ทำทันเวลา
า
ตัว
ไหมคะ
สังฆทานหนึ่งชุด
กบสามสังฆทานหนึ่ง
อ่า
บวชค่ะบวชค่ะ
เวลา เวลา
สองคนสามสิบวันค่ะ
เดือนหนึ่งเลย
ค่ะบวชสามสิบวัน
ทันเวลาไหมคะ
ค่ะ
อ่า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 
เริ่มได้เมื่อไหร่
หนูได้กี่คะแนนแล้วคะ
เต็มละใช้ได้
เพราะว่าคนละสิบห้า
เต็มแล้ว
ค่ะ
เธอพูดเร็วจบเร็วเธอจะได้ไปดีไปเร็วไปดี
ไปค่ะอย่าไปค่ะ
เริ่มภายในเดือนกุมภา
ดีมาก
เพราะว่าก่อนที่จะมาเขาก็ติวก่อน
ก็ติวกันก่อนใช่ไหมเออ
ติวก่อนว่าต้องพูดยังไงยังไงค่ะ
อ๋อมีเทสก่อนใช่ไหมไม่ใช่เข้ามามา
เช็คก่อนเขาเรียกว่าติวก่อนเช็คก่อนให้เข้าแถว
ติว ไม่นั่งคิดอย่างนี้ไม่ทันกิน
ไม่ทัน
เออดีมาก
เริ่มบวชภายในเดือนกุมภา
กุมภาตามนี้วันที่เท่าไหร่
หนู
ภายในภายใน
อยากเกิดมาเป็นคุณครูค่ะ
คุณครู
ค่ะ
นันทิดาคุณครู
ค่ะ
กุสุมาล่ะ
กุสุมาก็คุณครูค่ะ
อ่าครู
อธิษฐานเป็น
มีใจรัก
พระ
คุณครูนะคะ
เด็กเมตตากรุณา
อ่าคุณครู
เด็กน่ารักแต่ว่าดื้อก็ตีนะคะหลวงตา
เออเหรอ
มีการเทสกันมาก่อนนะ
อ่า สองพี่น้องคุณครูตามนี้
ค่ะ
จบ
บวชสามสิบวันจบ
แล้ว แล้ว เรื่องขาแข้งนี่อย่าไป วิ่งเล่นอีกนะหรือไง
ได้ค่ะหลวงตา
เออนี่นิดหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่ได้ลงเต็มที่
ยังค่ะ
อ๋อ
โดนบ่อย
เจ็บป่ะ
เจ็บไหม แต่เจ็บบ่อย
ไม่ไม่แบบแบบแบบนวดนะคะแล้วแบบให้
อันไหนบอกไม่ลงเต็มที่ไง
เด็กก็วิ่งเล่นบ้างเถอะหลวงตา
อ๋อเหรอ
ก็มีบ้างนะ ไม่วิ่งเล่นก็เดี๋ยวเป็นง่อยนะ
อ่ะเดี๋ยวเขาจะได้ถอนกำลังลงเดินให้มันเรียบร้อยหน่อยคุณครูไปวิ่งได้เป็นไง
เรียบร้อยค่ะ
ตามนี้
ทีละ
การเงินไม่มีปัญหานะ อ่าดีละโชคดีไป
เดี๋ยวไปทางแม่แดง
ดีมากนันทิดากุสุมาให้ไปเป็นคุณครู
ใช่ค่ะ แต่คุณครูค่ะ
ดีมาก จบ บาย บ๊ายบาย
ค่ะคิวต่อไป
ลาหลวงตาค่ะ
โชคดี
คิวที่สี่พี่บุญทันค่ะ
เลิก